สวัสดีครับมาพบกับรายการช่อง YouTube YouTube คนรักเรือคลองแสนแสบท่องเที่ยวเรือคลองแสนแสบนะครับ หรือว่าช่องสไป เอฟ ซี ดี นะครับผมวันนี้เดินเที่ยวนะครับผม เดินเที่ยวคลองแสนแสบนะครับผม เดินไปเที่ยวแถวคลองแสนแสบนะ อ๋อวันนี้อากาศดีมากเลย เหมาะกับ บรรยากาศ มากเลยนะทุกคนนะ อันนี้พี่พี่จะไปมาอยู่ที่คลองแสนแสบอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ไลฟ์สดแล้วนะครับ
ไปว่าไม่ใช่พี่ฉัน
ไม่ใช่พี่จะไป พี่จะไปก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับผม อันนี้เป็น เรือคลองแสนแสบนะทุกคนนะ เห็นไหม เขาเขาก็จะวิ่งอะไรประมาณนี้นะครับผม นี่เบอร์ห้าสามนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ เป็นเรือเบอร์ห้าสิบสามนะครับผม วิ่งรับส่งผู้โดยสารแถว ท่าเรือประ ประตูน้ำนะครับผม ประตูน้ำเข้าท่าเรือวัดศรีบุญเรืองนะครับ ทุกคน
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ดิสไปนี่
ไฟไฟ
อืมคือสไป เดี๋ยวว่าจะไปปั่นจักรยานอยู่อาทิตย์หน้า
จักรยานอยู่ไหนอ่ะ
จักรยานล้อใหญ่มาก
ไม่มีเลย
นี่เป็นคลองแสนแสบนะครับผม ซึ่งเป็น อะไรแบบนี้นะครับผม เออเขื่อนแตกนะ บรรยากาศคลองแสนแสบนะครับผม ดูดีมากเลยนะทุกคนนะ อันนี้ก็เดินมา เกือบตรงนี้แล้วนะทุกคนนะ ตอนนี้กำลังจะเดินไป ท่าเรือวัดศรีบุญเรืองแล้ว เดินไปท่าเรือบางกะปิหรือยังไงไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า เดินออกกำลังกายนะครับทุกคนนะ จะถ่ายเล่นแถวๆนี้แหละทุกคน เพราะว่าเพราะว่ามันอาจจะง่ายมาก สำหรับทุกคนนะ พี่จะไปก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ ตอนนี้เดินออกกำลังกายแบบดีมากเลยนะ เนี่ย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 บรรยากาศคลองแสนแสบ เรือวิ่งนะครับ ใครเคยเห็นก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย นี่นี่เรือเบอร์สิบแปดนะครับทุกคนมาดูกัน เนี่ย เรือผ่าน เนี่ยครับเรือเบอร์สิบแปด
ถ่ายเหรอ
นี่ ฮะ
ถ่ายให้คุณรัฐมั่งสิ
ได้สิ นี่อันนี้เป็นเรือสวนกันนะครับ
ถ่ายใคร
อันนี้เป็นเรือสวนกัน สวนกันอย่างแรงเลยนะทุกคนนะดูนะ โอ้เก้าสี่นะครับผมเรือเบอร์เก้าสี่นะครับ ว้าว เนี่ย คลื่นอย่างแรงเลยนะทุกคนนะเคยเห็นไหม ผมว่าทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นนะ อ่า
พูดอย่างแรงเลย
คลื่นแรงมาก นะครูเนาะ
เดี๋ยวอัดวิดีโอให้ครูรับด้วย
ได้ โอ้
มาแล้วมาแล้วอย่างแรงเลย
โอ้ มาแบบแรงเลยดูดู ดูเวลาเร่งด่วนจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนนะ โอ้โห โอ้โห นี่ มาแรงอยู่เหมือนกันนะทุกคนนะ อันไม่ค่อย มันไม่ค่อยมีไอ้ตรงนี้ น้ำมาแรงจริงๆนะตอนเนี้ย
ไปไป
เนี่ยทุกคน เนี่ยแรงมากเลยน้ำแถวนี้ น่ากลัวเนอะทุกคนนะ มาแรงจริงๆเลย สิบวิก็จะให้เห็นเรือสวนกัน โอ้โห แบบนี้เลยนะทุกคนนะ คลื่นอย่างแรงเลย เนี่ยคลื่นอย่างแรงเลยเรือของแสนแสบ เนี่ย
ไม่เดินนี่หรอ
ใช่
ถ่ายยาวเหรอ
ถ่ายสิบวิ ห้าวิ สวัสดีครับมาพบกับรายการช่อง YouTube YouTube คนรักเรือคลองแสนแสบท่องเที่ยวเรือคลองแสนแสบนะครับ หรือว่าช่องสไป เอฟ ซี ดี นะครับผมวันนี้เดินเที่ยวนะครับผม เดินเที่ยวคลองแสนแสบนะครับผม เดินไปเที่ยวแถวคลองแสนแสบนะ อ๋อวันนี้อากาศดีมากเลย เหมาะกับ บรรยากาศ มากเลยนะทุกคนนะ อันนี้พี่พี่จะไปมาอยู่ที่คลองแสนแสบอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ไลฟ์สดแล้วนะครับ
พี่จะไปก็ไม่ใช่พี่ฉลาด
ไม่ใช่พี่จะไป พี่จะไปก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับผม อันนี้เป็น เรือคลองแสนแสบนะทุกคนนะเห็นไหม เขาเขาก็จะวิ่งอะไรประมาณนี้นะครับผม นี่เบอร์ห้าสามนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ เป็นเรือเบอร์ห้าสิบสามนะครับผม วิ่งรับส่งผู้โดยสารแถว ท่าเรือ ประตูน้ำนะครับผม ประตูน้ำเข้าท่าเรือวัดศรีบุญเรืองนะครับ ทุกคน
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ดิสไปนี่
ไฟไฟ
อืมคือสไป เดี๋ยวว่าจะไปปั่นจักรยานอยู่อาทิตย์หน้า
จักรยานอยู่ไหนอ่ะ
จักรยานล้อใหญ่มาก
ไม่มี
นี่เป็นคลองแสนแสบนะครับผมซึ่งเป็น อะไรแบบนี้นะครับผม เออเขื่อนแตกนะ บรรยากาศคลองแสนแสบนะครับผมดูดีมากเลยนะทุกคนนะ วันนี้ก็เดินมา เกือบตรงนี้แล้วนะทุกคนนะ คราวนี้กำลังจะเดินไป ท่าเรือพระศรีบุญเรืองแล้ว เดินไปท่าเรือบางกะปิหรือยังไงไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า เดินออกกำลังกายนะครับทุกคนนะ จะถ่ายเล่นแถวๆนี้แหละทุกคน เพราะว่าเพราะว่ามันอาจจะง่ายมาก สำหรับทุกคนนะ ที่จะไปก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ ตอนนี้เดินออกกำลังกายแบบดีมากเลยนะ เนี่ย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 บรรยากาศคลองแสนแสบ เรือวิ่งนะครับ ใครเคยเห็นก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย นี่นี่เรือเบอร์สิบแปดนะครับทุกคนมาดูกัน เนี่ย เรือผ่าน เนี่ยครับเรือเบอร์สิบแปด
ถ่ายเหรอ
ฮะ
ถ่ายให้คุณรักนั่งสิ
ได้สิ นี่อันนี้เป็นเรือสวนกันนะครับ
ถ่ายไป
อันนี้เป็นเรือสวนกัน สวนกันอย่างแรงเลยนะทุกคนนะดูนะ โอ้เก้าสี่นะครับผมเรือเบอร์เก้าสี่นะครับ ว้าว เนี่ย คลื่นอย่างแรงเลยนะทุกคนนะเคยเห็นไหม ผมว่าทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นนะ อ่า
พูดอย่างแรงเลย
คลื่นแรงมาก นะครูเนาะ
เดี๋ยวอัดวิดีโอให้ครูรับด้วย
ได้ โอ้
มาแล้วมาแล้วอย่างแรงเลย
โอ้ มาแบบแรงเลยดูดู ดูเวลาเร่งด่วนจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนนะ โอ้โห โอ้โห นี่ มาแรงอยู่เหมือนกันนะทุกคนนะ อันไม่ค่อย มันไม่ค่อยมีตรงนี้ น้ำมาแรงจริงๆนะตอนเนี้ย
ถ่ายไป
เนี่ยทุกคน เนี่ยแรงมากเลยน้ำแถวนี้ น่ากลัวเนอะทุกคนนะ มาแรงจริงๆเลย สิบวิก็จะให้เห็นเรือสวนกัน โอ้โห แบบนี้เลยนะทุกคนนะ คลื่นอย่างแรงเลย เนี่ยคลื่นอย่างแรงเลยเรือคลองแสนแสบ เนี่ย
ไม่เดินนี่เหรอ
ใช่
ถ่ายยาวเหรอ
ถ่ายสิบวิ ห้าวิ